สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูไอ้ปีกไก่ต้มซีอิ๊วเด้อค่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ มาค่ะแซ่บๆนำกัน จักเปื่อยบ่เปื่อยเด้
โอ้โห อู้ยขนาด จับยังเปื่อยยุยๆเลย
จิ้มซีฟู้ดเต็มถ้วย
อืม
อืม อืมแครอทเหี่ยวตัวนี้
เปื่อยดีแท้ อืม
นั่งหม้องร่มถึงบ่มีลมมันก็เย็นอยู่เดะเนาะ
อืม ลม หน่อยๆลมเย็นอยู่มื้อนี้
มันเป็นร่ม ร่มไผ่ใหญ่
หอมซีอิ๊วเนาะ ละลายในปากเลย ยุ่ยๆ อืม
แซ่บอะ
แซ่บน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันอยู่
จิ้มกับหยังก็แซ่บเนาะซีฟู้ดนี่เนาะ
อืม
ผักชี เอาแช่น้ำไว้โดนหลาย เหี่ยวเลย
ซีฟู้ดกับผัก <laughs> อืม
อืม อืม เสียงหมาบ่
อืม หมาอยู่เถียง
อืม
แซ่บเนาะ
อืม บ่มีข้าวเลยค่ะมื้อ
อืม
หุงไว้อยู่เดะแต่บ่มีไผกิน <laughs> เปื่อยยุ่ยๆเดะ
อืม เปื่อยจัง
อืม แบบตุ้ยแบบ ซีฟูดฉ่ำๆ
อืม อืมแยกเป็นสามส่วนเลย
ปีกปลายปีกกลาง
<laughs>
อันนี้ปีกบน แต่เฮามาคันแยกส่วนแล้วสิมักเอิ้นน่องไก่เนาะนี่เนาะ
อืม
น่องไก่น้อย
น่องไก่มูลขามันติ นี่ปีกน่องบ่
อิหยัง
น่องไก่
เป็นหยัง
มันมูลขามันติ
แบบใดบ่เข้าใจ
<laughs> น่องไก่น้อยปีกไก่น้อย
เว้ามาแบบงงเลยพ่อใหญ่
<laughs>
เอออยู่ซื่อพะโล้เว้าขึ้นมาเลย
เออ มาเลยครับแซ่บๆเหมือนกันครับ <laughs> กินของแซ่บเลย ปีกไก่ พะโล้
อืม หายเบิดเลยน่ะ
เหรออืม
ผักอันนี้ กินซ้ำ มันเป็นตากิน
อืม แซ่บแฮง
อืม
อืม เปื่อยจังเนี่ย เปื่อยแท้
มันเปื่อยไป
อืม
มันคือไก่บ้านเนาะ แต่มันก็แซ่บคนละแบบ
แม่นไก่บ้านมันก็สิอยากเหนียวแหน่ อืม เกลี้ยง
แซ่บ เอาเด้อค่ะ วันนี้สิไปละค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ